ตัวเล็กมาก จะมีตา ที่ศีรษะก็มีสิ่งที่เหมือนกับหูเล็กๆ แล้วก็จะมีแขน แล้วก็มีขา จะเห็นร่างกายตัวอ่อน แล้วก็เบื้องหลังตัวอ่อนนั้น จะดูแล้วเหมือนกับเด็กทารกตัวเล็กจิ๋วมาก ที่เจริญเติบโตอยู่ในขั้นนี้ แต่ยังเล็กมากนะครับ ยังไม่พัฒนาจนสามารถอยู่รอดนอกมดลูกได้
ปุ่มแขนขาที่งอกไม่กี่สัปดาห์ ได้เปลี่ยนมาเป็นแขนขา ที่มีนิ้วมือนิ้วเท้าเล็กๆ ตัวอ่อนมีการเปลี่ยนแปลงทุกวันอย่างเห็นได้ชัด แม้ยาวแค่กว่า1 นิ้ว อวัยวะสำคัญส่วนใหญ่เป็นรูปแล้ว ขณะที่จับจ้องจักรวาลที่ชุ่มน้ำตาของตัวอ่อนยังคงก่อรูปขณะที่หน้าเป็นรูปแล้ว เลนส์ตา ทั้งประสาทตาและกระจกตาเข้าที่ ส่วนม่านตาเป็นรูปอยู่เหนือเลนส์ ชั้นผิวหนังเล็กๆซึ่งเป็นเปลือกตาทำให้โครงสร้างสมบูรณ์ ระหว่างสัปดาห์ที่ 8 และสัปดาห์ที่ 10 เปลือกตาปิด อีก 5 เดือนต่อมาตาแข็งแรงพอที่จะรับรู้โลก สมองเองก็เจริญอย่างมาก เซลล์ประสาทใหม่ 100,000 เซลล์ถูกสร้างขึ้นทุกนาที เพื่อทำให้อวัยวะนี้มีความซับซ้อน บัดนี้ตัวอ่อนตัวเล็กๆเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาล จบช่วงเป็นตัวอ่อน พัฒนาสู่ทารกขั้นที่เจริญเติบโตเต็มที่ อีกไม่นานทารกจะเคลื่อนไหว และว่ายในของเหลวในรังไข่ เมื่อทารกซับซ้อนมากขึ้น แม่ต้องปรับตัวเพื่อสนองความต้องการ รกคือแหล่งชีวิตของทารก ที่จะหาอาหารจากเลือดของแม่ หัวใจแม่ทำงานหนักขึ้นมาก เพื่อสูบฉีดเลือดที่มีปริมาณมากขึ้น ไม่ว่าเธอทำอะไรเพื่อบำรุงหัวใจ นั่นเป็นการดูแลลูกด้วย การเดินเป็นสิ่งที่ดีทำให้เลือดที่ส่งไปยังรกมีจำนวนมากและสมบูรณ์ การกินที่ถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญเช่นกันสำหรับแม่และสุขภาพของเด็ก ทารกอาศัยอาหารจากแม่ ซึ่งเป็นวัตถุดิบเพื่อการเจริญเติบโต และเพื่อแม่เอง แม่จะละเลยวิตามินและแร่ธาตุไม่ได้ ด้านโภชนาการมีกฎหนึ่ง สิ่งที่ดีต่อแม่ดีต่อลูกที่กำลังพัฒนาการ แม่ทานสิ่งใด ลูกทานสิ่งนั้น
ร่างกายต้องการเพิ่มขึ้น มีแคลอรี่เข้ามาเกี่ยว ร่างกายต้องการประมาณ 300 ถึง 500 แคลอรี่ต่อวันตลอดช่วงการตั้งครรภ์ถ้าหากว่าคุณได้รับอาหารที่ดีและมีความสมดุลปัญหาพัฒนาการก็จะลดลงค่ะ
ไม่เป็นไรนะ
ที่อันตรายต่อแม่ อันตราย2 เท่าต่อทารก
บุหรี่น่ะเป็นอันตรายอย่างมากต่อทั้งแม่และทารก มันกระทบต่อระบบหัวใจและโลหิตรวมทั้งหลอดเลือดและประสิทธิภาพในการสูบฉีด ซึ่งจะกระทบต่อทารกด้วยทำให้น้ำหนักของทารกแรกเกิดต่ำลงไป
แม่ที่ตั้งครรภ์ไม่เคยดื่มคนเดียว เธอแบ่งปันแอลกอฮอล์ที่ดื่มกับลูกของเธอ เมื่อดื่มมากไป ยิ่งช่วงต้นซึ่งเป็นช่วงสำคัญ แอลกอฮอล์จะขัดขวางพัฒนาการ สายรกก็เหมือนตาข่ายบางๆ ซึ่งสารเคมีใดๆผ่านได้หากเล็กพอ เมื่อแม่ดื่มหรือสูบบุหรี่ คาร์บอนมอนอกไซด์และแอลกอฮอล์จะสามารถเคลื่อนผ่านรกบนกระแสเลือดทารก จะทำให้พัฒนาการของสมอง ตา และระบบหายใจช้าลง ความเป็นแม่เริ่มขึ้นก่อนการเกิด เมื่อว่าที่คุณแม่สร้างสภาวะแวดล้อมที่ดี
ตอนแรกมีความสุข จากนั้นผ่านช่วงที่กลัวและเหมือน โอ้พระเจ้า ไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันท้องอะแต่ฉันก็ตระหนักได้ว่าฉันกำลังท้อง เพราะฉะนั้นฉันจะกลัวไม่ได้นะ ฉันอ่านเรื่องนี้เยอะ ฉันค้นคว้าเพื่อที่จะช่วยให้ฉันไม่กังวล
สิ้นเดือนที่ 3 ของการตั้งครรภ์ ร่างกายแม่เริ่มมีปฏิกิริยาต่อการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งภายใน กว่า 16 สัปดาห์เล็กน้อยก่อนการตั้งครรภ์ มินี่กังวลว่าลูกเธอจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เพศถูกกำหนดตั้งแต่ปฏิสนธิ แต่ใช้เวลาเกือบ 20 สัปดาห์ก่อนจะจำแนก
ฉันเดาว่าน่าจะเป็นผู้ชายก็แค่รู้สึกนะคะแต่เพื่อลูกสาวที่ฉันรักฉันก็อยากจะให้เป็นลูกสาว <laughs> ฉันรู้สึกมั่นใจ มั่นใจมากค่ะ <laughs>
ทารกตัวน้อย ขดตัวอยู่ภายในมดลูกของแม่และเปลี่ยนสภาพตัวเองต่อ ทารกมีความยาว3 นิ้วครึ่งแต่เป็นมนุษย์ไม่ผิดเพี้ยนแน่ ใบหน้าเล็กๆของทารก ดูราวกับกำลังหลับลึก แขนยาวพอที่จะจับกันถึง และขาก็เหยียดออก ผิวหนังเริ่มใสน้อยลง มีเพียงหลอดเลือดที่มองเห็น และในที่สุดทารกก็เผยให้เห็นเพศ
ตอนนี้เราสามารถเห็นได้เท่าที่ทารกยอมให้เราเห็นขณะที่เราขยับ
มินี่และครอบครัว
ทารกอาจจะเป็นภาพเงา
นับวันรอวันนี้มาเกือบ 20 สัปดาห์ วันนี้พวกเขาได้ทราบเพศ
นี่หัวอยู่ด้านนี้
อ๋อครับ
และหน้าอกกับหัวใจ แล้วมาตรงนี้ก็เท้า
อ๋อ
และสุดท้ายเราจะเห็น กระดูกต้นขา
อ๋อ <chuckles>
หลายเดือนแห่งการเดากำลังยุติ
ดูตรงนี้กันนะคะ รูปนี้ชัดทีเดียวค่ะ อยากรู้ไหมว่าเพศอะไร
อ๋ออยากรู้สิครับ
ค่ะอยากรู้
เอาล่ะ
<chuckles> ครับ
<laughs>
อวัยวะเพศชายและหญิงเริ่มด้วยวิธีเดียวกันคือเป็นปุ่มเล็กๆระหว่างขาทารก ไม่นานก้อนเล็กสองก้อนจะโผล่ออกมาจากแต่ละด้าน ถ้าทารกเป็นชาย ปุ่มจะกลายเป็นองคชาต ก้อนสองก้อนจะเจริญเป็นถุงอัณฑะ ลูกอัณฑะของเด็กชาย จะพัฒนาภายในร่างกาย ภายในลูกอัณฑะอสุจิชุดแรกพัฒนาแล้ว ถ้าทารกเป็นหญิง ปุ่มจะกลายเป็นคริสตอริส ช่องคลอดเกิดจากเนื้อเยื่อเดียวกับที่สร้างหลอดปัสสาวะทั้งสองเพศ ภายในรังไข่เล็กๆไข่ทั้งหมดสำหรับใช้ทั้งชีวิตของเธอนั้นเป็นรูปแล้ว
อยากให้คุณดูที่หว่างขานะคะ
ค่ะ
<laughs>
<laughs> คิดยังไงคะ คิดว่าไง
ผู้ชาย
เออใช่ค่ะถูกต้องมันโอ้ มีภาพอยู่ตรงนั้นนะคะ
พระเจ้ามันสวยจังนะคะ
<laughs> ครับ
<laughs>
โอ้ <laughs> เออเนอะๆๆ
สวยค่ะ สวยจัง เราได้คำตอบแล้วหนูได้น้องชาย
อืม อืมเนี่ยน้องชายลูกอยู่เห็นไหมเห็นไหม
รู้สึกยังไงบ้างคะ
อืมใช่
ตัวอ่อนเริ่มโตขึ้นครับและเห็นเป็นเด็กทารกแล้วแล้วฮอร์โมนก็มาเกี่ยวข้องอวัยวะก็เพิ่มมากขึ้นเซลล์สมองก็แบ่งตัวอู้นี่จะสอนแบบไหนต่อดีครับ
ครูพอดูสารคดีเรื่องนี้เนี่ยทำให้เกิด
ครับ
ความคิดว่า พอดูไปเรื่อยๆมันก็เข้าใจอะนะแล้วมันก็เร้าใจ
ครับ อืม
อาจารย์ก็เลยมองว่านะ เอ๊ะทำยังไงนะที่จะทำให้นอกจากครูเนี่ยจะมีความรู้ดีในเนื้อหาแล้วครูก็อาจจะมีความรู้ลึกลงไปอีกมากลงไปอีกนะคะก็คือกำลังเน้นเรื่องว่าเราน่าจะจัดการเรียนรู้แนวของการสอนที่เน้นโดยใช้การวิจัยเป็นฐาน
ครับ อืม ใช้การวิจัยเลย
เป็นฐานเลยนะคะ
โอ้ฮะ
จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องเหมือนใหม่อ่ะแต่ก็ปรากฏอยู่ในกฎหมายการศึกษาไทยอยู่แล้ว
อ๋อระบุไว้ในกฎหมายเลยเหรอ
ในกฎหมายก็คือพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติในพ.ศ.
ครับ
2542 นี้มีฉบับปรับปรุงนะคะ
ครับ
ให้ในมาตรา 24 วงเล็บ 5 เนี่ยให้ครูใช้กระบวนการวิจัยเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้
ครับ อ๋อ
แล้วครูก็จะเรียนรู้ร่วมไปกับเด็ก
โดยให้เด็กไปวิจัย
ให้เด็กไปทำวิจัยก็ทำได้หลายอย่างค่ะเช่น
แบบนี้เลยโอ้ ฮะ เด็กเด็กนักเรียนนะฮะไม่ใช่ในระดับมหาวิทยาลัย
นักเรียนเนี่ย ถ้าวิจัยอ่ะจริงๆแล้วคุณแอดคือโครงงานนั่นเองอ่ะ
ครับอ๋อ
วิจัยของเด็ก
ครับแต่ฟังดูแล้วหุ้ยวิจัยเลยเหรออะไรเงี้ย
เพราะว่าเราผ่านมาเราก็มีวิจัยโครงงานประดิษฐ์
อืม ครับ
แต่ตรงนี้เป็นโครงงานสำรวจ
ครับสำรวจเรื่องอะไรดีฮะวิจัยเรื่องอะไรดี
เรื่องอะไรเมื่อกี้นี้บอกว่าครูอาจจะค้นงานวิจัยที่เกี่ยวกับเรื่อง การศึกษาเรื่องเพศเรื่องของอุลตราซาวด์เรื่องของการแพ้ท้องเนี่ยมาใช่ไหมคะ
ครับ อื ม ครับ
ทีนี้ครูเองอาจจะให้เด็กทำวิจัยเช่น เรื่องเช่นเรื่องนะคะเรารู้ว่าฮอร์โมนเพศคือโปรเจสเตอโรนเอสโตรเจนเนี่ยทำให้แม่เนี่ยแพ้ท้อง
ครับ ครับ
นะคะก็เกิดการผิดปกติในร่างกาย
อืม
ทีนี้ก็อาจจะทำวิจัยเรื่อง survey จาก ลูกคือพ่อแม่ของแม่ของลูกอ่ะในเพื่อนนักเรียนในห้องอ่ะนะคะ
อ๋อ แม่เพื่อนให้เราไปถามแม่เพื่อนเลย
แม่เพื่อนใช่ก็ออกแบบสอบถามไปถามได
อ๋อ้ทำตัวเป็นนักสอบถามนักสำรวจเลยนะฮะโอ้ก็น่าสนุกครับ
แพ้ท้อง ใช่ แพ้ท้องหรือไม่ นะคะแพ้มากแค่ไหนแพ้เดือนอย่างไร
ครับ อืม
มีอาการแพ้ยังไงแล้วมีวิธีแก้อย่างไรแล้วลูกแต่ละคนมีกี่คนล่ะ
อ๋อ ครับ
แล้ว
คนที่หนึ่งแพ้ไหมสองแพ้ยัง
แพ้ไหมแพ้อย่างไรใช่อย่างนี้เป็นต้น
มากขึ้นน้อยลงอะไรเงี้ยอ๋อ ครับ
นะคะ เราก็จะได้ความรู้ว่าการแพ้ท้องนั้นเนี่ย
อืม
จากเพื่อนเอาสัก30คนนะคะ
ครับ
ทุกคนมีแม่ถูกไหมคะ
อืม
ก็จะรู้ว่าทุกคนเนี่ยผิดปกติ 100% ไหม
ครับ
ก็คือเป็นเรื่องธรรมชาติละ
ครับ
สองแล้วแพ้อย่างไรแพ้เดือนไหน
อืม
แล้วแพ้เนี่ยอยากกินอะไร
อ๋อ
บางคนชอบกินของเปรี้ยว
แล้วก็มาด
โอ้แต่บางคนแพ้ชอบดูหนังอินเดียนะ
ู อ๋อมีเหรอฮะ
มีด้วย
ต้องวิ่งข้ามเขาไหมโอ้โหโอ้เหนื่อยแย่
แต่ วิ่งเสาหนึ่งไปเสาหนึ่ง ก็ดีนะทำให้ลูกชอบดูหนังอินเดีย
ครับ เออ อ๋อเหรอครับ
บางทีพ่อก็อาจแจมเลยว่าพ่อก็แพ้ท้องด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ดีนะก็เป็นเรื่องของการที่ survey มาแล้วเราก็เอาผลของการ
ครับ
เก็บรวบรวมข้อมูลโดยลูกนั่นแหละนะคะมันง่ายนะคะ
ครับ อืม อืม
มาในการมารวบรวมมาวิเคราะห์ร่วมกันนะคะ
การเรียนรู้จากการวิจัยหรือ survey นี่จะมีประโยชน์อย่างไรครับในเมื่อข้อมูลพวกนี้ผมว่าไปเปิดไปค้นดูก็คงเจออยู่แล้ว
ได้ค่ะได้ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ก็ดีสิฮะเพราะว่าดีมากๆคือว่าปกติเรารู้ว่าเราแพ้ท้องเพราะอะไร
ครับ
แล้วเวลาแพ้ท้องจะแพ้ท้องเมื่อใด
อืม
ในตำรามันเขียน
ใช่ครับ
แล้วเวลาแพ้ท้องเนี่ยแม่มักอยากทานรับประทานอาหารอะไร
อืม
แต่การที่เราไปทำงานวิจัยเนี่ยเราก็จะพบสิ่งที่ไม่เคยมีอยู่ในตำรา
อ๋ออาจจะต่างกัน
เพราะแต่ละคนเนี่ยอาจจะแพ้ไม่เหมือนกันลูก 3คนอาจจะไม่แพ้เลยหรือว่าแพ้ทุกคนเลยแล้วแพ้ตลอดท้อง9เดือนก็มี
ครับ ครับ อืม ครับ
แพ้เดือนแรกก็มีอย่างนี้เป็นต้นเราก็จะได้เห็นเป็นข้อความรู้เพิ่มเติม
อืม ครับ
ยกตัวอย่างเรื่องการ ทำวิจัยเรื่องแพ้ท้อง
ครับ
ต่อไปจากนั้นก็คือทำวิจัยได้อีกอาหาร
อืม
ที่คุณแม่เนี่ยนะคะบำรุงลูกน้องพี่เนี่ยรับทานอาหารอะไร
อืม ครับ ครับ
นะคะบางคนก็อยากให้ ลูกผมดกก็จะต้องไม่กินพริกไทย
อืม อ๋อเหรอครับ
อย่างเป็นต้น
อ๋อนี่
หรืออยากให้ลูก
เป็นเคล็ดลับเหรอครับ
ผิวขาวอะไรเงี้ยก็ให้กินน้ำมะพร้าวอะไรเงี้ยก็มีความเชื่ออย่างนี้เป็นต้นหรือว่าอยากให้ลูกอ้วนหรือกินไข่แดงอะไรอย่างนี้เป็นต้นปรากฏว่ากินแล้วแม่อ้วน
อืม อ๋อ ครับ อืม อืม ครับลูก
แต่ลูกตัวเล็ก <laughs> เป็นต้นอย่างนี้เป็นต้น
<laughs> เราก็มาดูผลได้จากความเชื่อที่แม่เคยกินตอนตั้งท้องพอคลอดมาเป็นเพื่อนเราเนี่ยเพื่อนเด็กนักเรียนด้วยกันเนี่ยเอ๊ะเธอผมดำเธออ้วนอย่างที่ว่าไหมอะไร
มาดูผล ได้ มันก็เป็นข้อความรู้ที่รู้ในพ่อแม่ของเพื่อนของเรานะคะในโรงเรียนของเรา
อืม ครับ ครับ อืม
แล้วเราก็อาจจะทำงานวิจัยที่เกี่ยวกับเรื่องเพศ
ยังไงครับ
พ่อแม่แม่มีวิธีดูเพศอย่างไรถ้าเป็นชาวบ้านก็ดูลักษณะท้องท้องแหลมท้องป้าน
อ๋อ ถ้าไม่ไป อัลตราซาวด์แบบที่ได้ชมในเรื่องเมื่อกี้
ใช่ท้องสูงท้องต่ำ
ครับอืม
หรือดูจากแม่อุ้ยแม่ไม่แต่งตัวเลยสงสัยลูกผู้ชายไม่แต่งตัวสวยสงสัยผู้หญ
อืมใช่ครับเป็น ผิวพรริณดีอุ๊ยเปล่งปลั่งลูกผู้หญิงอะไรเงี้ยถ้าเป็นสิวเป็นอะไรหน่อยอันนี้
ง อย่างนี้เป็นต้น หรือพ่อไว้หนวดก็สงสัยลูกเป็นลูกผู้หญิงอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ลูกผู้หญิงเพราะไว้ หนวดรอ
ก็มันก็เป็นตั้งสมมติฐานแต่วิทยาการก้าวหน้าทำให้ได้ชัดเจน
<laughs> ครับ ครับ ครับ
สามารถตัดสินได้ชัดเจนก็คือใช้อัลตราซาวด์
อืม ครับ